ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของยางดำครับ เพราะว่าสี่ครั้งที่ผ่านมาของเขาในวันลุมพินียังไม่ชนะใครเลย
แต่ว่าก็มีหนึ่งโบนัสนะ
อ่าเพราะว่าแพ้แบบดุเดือด
<laughs> สำหรับยางดำพุ่มพันม่วงหรือว่า
ครั้งแรกในวันลุมพินีครับดาวรุ่งจากสปป.ลาวครับนี่คือก้องโพชัยลาวล้านช้าง ไฟนี้นี่ก็ถือว่าได้รับ ถือว่าอายุน้อยเลยนะครับยี่สิบปีเท่านั้นเอง
ล้านกีบ
ในวันลุมพินีแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ฝึกฝน Muay Thai กันอย่างเต็มที่เลยนะตอนนี้ครับ
ใช่
เพื่อจะส่งเข้าแข่งขันในวันลุมพินี
ก็มี เกือบทุกทวีปหลายประเทศครับ
ถูกต้องครับ
มีเมียนมานี่กำลังมาแรง
โอ้ครับนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่มากที่สุดเป็นอันดับสี่ของประเทศไทยนะครับแต่ว่ามีประชากรเบาบางเป็นอันดับ
เรียกว่าเจอของแข็งมาทั้งนั้นเลย
วันนี้ครับ ได้โอกาสตัวเองครับ ช่วงนี้นี่ กลับบ้านลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าต้องขึ้นเขานะครับ
ก้องโพ ยาง
คนหนึ่งเกิดบนเวทีครับ
เต็มที่นะมีนะ
เอาละครับติดตามกันดูครับ จบแบบไหนอย่างไรครับอย่าลืมนะครับว่าคล่องนะครับกำปั้นซ้ายนี่ก็นี่ครับหมัดซ้ายทักทายมาก่อนนะครับ
โอ้โหดูครับ การยืนมวยอาวุธมวยนี่ผมไม่ธรรมดาครับก้องโพชัย เอาละครับไม่ง่ายสำหรับเลย
หมัดขวาไม่ถึงครับ เอาละครับเตะพับในมานี่ครับมีฮุกขวา
ด้านหลังนี่ไม่มีหมู เอาละครับจังหวะนี้ของยางดำ โอ้โหโดนสวนเหมือนกัน
ฮุกขวาครับ นี่ครับถ้าเกิดหน้า พยายามดักถีบขวาหน้าไว้
ไปที่นี่ครับ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์มากกว่าครับยางดำครับรอไว้ไม่ได้รับสุดเหยียบไปหน่อยครับเตะขวาไว้หมัดหนึ่งสองของก้องโพชัยครับดูครับโอ้ไม่มีประมาเลยครับทางด้านของก้องโพชัย
อืมโอ้โหหมัดซ้ายนี่ต้องระวังครับ หาจังหวะเอาคืนเหมือนกัน
หมัดขวาครับ ขวางขวางเอาไว้ดูฮะโอ้โหศอกซ้ายของยางดำครับตีเข่าขวาครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการค้าของยางดำนะครับเอาละครับพร้อมตีเข่าขวาครับ แทงขวาโต้มาครับก้องโพชัยเสียบขวาคืนมาครับยางดำเจอขวาของก้องโพชัย
ดูฮะหาจังหวะหาจังหวะฟันศอกครับไล่แขนครับก้องโพชัยก็รู้ทันว่าทีเด็ดของยางดำอยู่ที่ศอกยัดเข่ามาครับเอาไปศอกอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเสียบเข่าครับเอาละครับเริ่มโดนครับก้องโพชัย
โอ้ได้ศอกขวาศอกซ้ายศอกขวาไปอีกทีหนึ่งครับยางดำเอาละครับขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปแต่ประมาทไม่ได้นะครับก้องโพชัยรอบวกอยู่แล้วครับเตะขวาไปหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายครับ
เอาละครับเป็นสงครามหมัดกับศอกครับตอนนี้ครับถ้าหมัดก็ถือว่าก้องโพชัยทำได้ดีครับแต่วงในนี่ยางดำมีศอกมีเข่าครับตัดลำตัวไปก่อน เอาละครับจับในได้แล้วจะได้
ใจก็รู้แหละครับเก็บแขนของยางดำครับให้สะบัดศอกไม่ได้ศอกซ้ายของก้องโพชัย ยางดำขยับเข้าไปครับเกี่ยวเกี่ยวหมัดขวาครับศอกซ้ายไม่ถึงครับเสียบได้ไหมเสียบเข่าขวาได้เข่าขวาขึ้นมาครับก้องโพชัย
ไปครับหาช่องเอาจิ้มหมัดไปก่อนต่อยหมัดอีกทีนึงแล้วงัดศอกครับฟันอีกทีครับอ้าวฟันทั้งซ้ายฟันทั้งขวาเอาเสียบเข่าด้วยครับตอนนี้ก้องโพชัยหนีออกหรือเปล่าหนีออกไหมกดมาตีครับฟันอีกทีครับโอ้โห
ศอกแกเร็วมากครับแต่ว่าหมัดของก้องโพชัยก็ยังอยู่นะครับหนึ่งสองสามสี่เลยครับเอาละครับโดนบ้างครับโอ้โห
โดนหมัดนี่ถึงกับ โอ้หลังพิงเชือกเลยนะครับ
ต้องถอยเลยนะครับไม่กล้าเดินต่อเลยครับแทงขวามานี่สับศอกขวาโอ้โหมันก็ห่างไปนิดนึงอะศอกซ้ายนี่ก็โดนครับศอกซ้ายศอกขวาครับก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่ายางดำเนี่ยเครื่องหมายการค้าของเขาก็คือศอกครับเป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับ แล้วก็ชนะน็อกคู่ต่อสู้มาหลายต่อหลายครั้งนะครับในกติกาห้ายก เพียงแต่ว่าในวันลุมพินีไม่สามารถที่จะแจ้งเกิดได้เท่านั้นเองครับจากสี่ไฟที่ผ่านมา
โอ้โหดูฮะ ก้องโพ
สัญญางจังหวัดตากครับคนกะเหรี่ยงคำปากยอครับเจอกับ ก้องโพชัยโอ้โหเตะขวาไปฮุกขวาคืนครับก้องโพชัยหมัดขวาหมัดขวาครับแต่ด้านของยางดำหมัดขวาเป็นทีหนึ่งศอกซ้ายไม่ถึง
เอาละลุยต่อครับแต่ว่าโอ้โหบวกหมัดกันนี่ครับคือ มีโอกาสที่จะโดนทั้งคู่ครับถึงตรงนี้ครับ เพราะว่าเปิดหน้าแลกกันแบบนี้ใครโดนก่อนครับแต่เป็นเกมที่ยางดำเบียดเข้าไป
พยายามล้วงลำตัวด้วยนะครับยางดำครับเตะขวาครับ ขยับเข้าไปครับเตะพับใน สับไม่สับเสียบไม่เสียบ แทงเข่าซ้ายครับกอดเอาไว้ครับก้องโพชัยเจอเข่าซ้ายครับเจอศอกขวาครับขวางเอานวมปิดได้แล้วก็ตี แทงเข่าขวาคืนมาเอาศอกซ้ายไม่ถึงครับยางดำฮุกขวาได้เจอหมัดขวาของยางดำคืน
ถือว่าชก ในเกมที่เล่นวงในครับแต่ว่าวงนอกนี่โอ้โหต่อยซ้ายมาทีไรได้ลุ้นตลอดครับก้องโพชัย วงในยางดำมีเข่ามีศอกนะครับแม่แต่ออกมาถอยแบบนี้เปิดโอกาสให้ก้องโพชัยได้ต่อยหมัดแล้วครับนี่ฮะยางดำมีพยายามจะเข้าไปคว้าครับไม่ให้คว้าครับหักออก
เนี่ยครับต้องเดินครับต้องเดินครับยางดำครับไม่เดินไม่ได้นะครับปล่อยให้ปล่อยให้ก้องโพชัยเดินต่อยนี่ถือว่าอันตรายครับหมัดขวาไม่โดนครับ เอาละครับดันเข้ามุมครับตีเข่าขวาพยายามจะขวางนะครับก็โอ้เป็นอาวุธที่ออกนะครับ
ครับ คือถ้าวงในนี่ยางดำก็จะทำ ออกอาวุธได้ถนัดมากกว่าครับเป็นเกมที่ถนัด นี่ครับต่อยหมัดนำไปก่อนครับจับในครับ แล้วตีเข่าครับขวางแล้วฟันแบบนี้ฮะเกมถนัดของเขาเลยครับยัดอีกทีหนึ่ง
ก็เริ่มนวดแล้วนะครับยางดำครับก้องโพชัยออกอาวุธช้าไปแล้วครับเอาศอกซ้ายแต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ครับมาโดนหมัดขวาสับศอกซ้ายคืนมาศอกซ้ายของก้องโพชัยศอกขวาครับหมัดขวาไม่โดนครับยางดำ
นี่ครับมีศอกโต้เหมือนกันครับแม่แต่ว่าเพลงศอกนี่ เป็นของ ยางดำไหมครับจังหวะนี้ยังไม่ได้ฟันครับมาต่อยหมัดมางัดศอกขึ้นไปครับโอ้โห
ปัด เอา แลกศอกครับเจอศอกขวานะครับยางดำครับเจอศอกซ้ายอีกทีนึงครับ อ่าใครตีใครครับตีใครตีเข่าขวามาครับซ้ายโต้เอาซ้ายขวาคืนครับเอาเสียบขวาครับเอาแทงขวาโต้ครับก้องโพชัยโอ้สู้ยิบตาครับเอาแทงเข่าซ้ายไปเอาแตกครับแตกครับเอาแทงมาสับศอกซ้ายครับอ่าเนี่ยครับสันดั้งมีปัญหาหรือเปล่าเจอศอกซ้ายของก้องโพชัย
ละห่ำละห่ำเดือดกดมาตีครับกดมาตีครับข้อแข็งข้อแข็งกว่าครับกดมากดมาไหมจังหวะนี้โฮมตี
ซะแล้วครับยางดำครับเอาศอกขวาครับเอาศอกขวา ฟันไปสับศอกซ้ายเอาโดนครับทางด้านของก้องโพชัย พยายามจะใช้เหลี่ยมมาช่วยเอาหัวทิ่มปิ้ง
ไหนง่ายเลยครับสำหรับยางดำในวันลุมพินีครับเอาละครับเอาปลายยกครับ กัดฟันเดินครับก้องโพชัยเจอศอกของยางดำครับพยายามจะเสียบเข่าครับเสียบเข่าเอาเสียบคืนเอาต่อยหมัดแล้วก็จังหวะนี้ยัดเข่ามายัดคืนไม่มียอมครับ
สับศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายครับยางดำครับแม่วงในก็ดูแข็งแรงนะครับอลหมดนี่ขนาดครั้งแรกนะครับยังออกอาวุธได้ดีขนาดนี้ครับถือว่ายอดเยี่ยมในจังหวะสับศอกซ้ายครับ
โอ้
โอ้โห สับศอกขวาคืนครับเข้ากลางหน้าผากครับ ดูฮะตอนนี้หน้าเละตุ้มเป๊ะแล้วนะครับยางดำครับแทงเข่าขวาครับดูจังหวะนี้สับศอกซ้ายเขาเต็มคางนะครับแต่ว่ามันคางคางกับ ฉลับกับซอกคอหน่อยครับ
ไฟที่ห้าของเขาครับไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนมวยถึงถามหาเยอะมากๆ
ก็หนุ่ยไดโนเตรียมเงินไว้ผมสักสักเจ็ดแสนนะ
เอา
เตรียมเตรียมไว้ให้ยืมหน่อย
เอาไป เจ็ดพันได้ไหมฮะ เอาละครับยกสุดท้ายครับก็ยังต้องต้องเดินแหละครับทางด้านยางดำ
เตะขวาครับยางดำครับ เอาละครับเดินเดินแล้วทำดีสับศอกซ้ายมาครับเจอศอกขวาโต้เสียบเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายคืนมาครับเข่าซ้ายไปขวาคืนมาขวาราคาด้วยครับทางด้านของก้องโพชัยสับศอกซ้ายครับยางดำเจอเข่าขวาครับ ต่อยไม่ต่อยสับศอกซ้ายดีครับจังหวะนี้ของก้องโพชัย
โอ้โหดูครับกลายเป็นว่าตอนนี้นี่ศอกก็สู้ได้นะครับทางด้านก้องโพชัยเอาละครับฟันกันไปฟันกันเข้าไปครับกดมาครับความแข็งแรงอัดเข้าไปครับตอนนี้ในเรื่องของวงในของยางดำโอ้โหยัดแรงๆครับงัดศอกไปสับอีกทีครับโอ้โหชุดนี้ยางดำมาสับคืนครับก้องโพชัย
โอ้โห สับศอกขวาครับเจอศอกขวาโต้ครับเนี่ยครับศอกขวาถักขาครับจังหวะนี้ใครเสียบใครเสียบขวาครับโอ้โหเข่านี้แล้วก็ตีคืนสิครับก้องโพชัยครับครับ
เอาละครับลุยกันต่อครับ ตอนนี้เป็นสงครามศอกสงครามเข่าไปแล้วครับยัดมาก็ยัดคืนครับแล้วก็บวกหมัดด้วยครับอ้าวจังหวะนี้จังหวะนี้ของใครครับ
นี่ครับเป็นสามยกที่ไม่ง่ายนะครับวันลุมพินีครับ เนี่ยครับสับศอกซ้ายครับก้องโพชัยจังหวะดีครับเอาศอกขวามาเจอเข่าขวาคืนครับยางดำที่ได้ตีเข่าขวาครับก้องโพชัยกดแขนเจอเข่าขวาครับเข่าซ้ายครับเข่าขวาครับเอาเข่าขวาครับเอาเข่าซ้ายเข่าขวาครับยัดไส้ยัดไส้เข้าไปแล้วก็เสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ้โห เริ่มน่วมแล้วครับเริ่มน่วมแล้วครับตอนนี้นวดนวดหนักๆเลยครับกระทุ้งเข้าไปครับโอ้โหเข่าท่อนสูงเข่าท่อนสูงของยางดำครับเอาศอกของก้องโพชัยฮึดขึ้นมาฮึดขึ้นมาอีกแล้วครับยังไม่ยอมยังไม่ยอมครับโอ้โห ระห่ำเดือด
เอาคอมาแล้วตี สุดยอดครับเอาสับศอกขวาครับทางด้านของยางดำครับก้องโพชัยเสียบเข่าขวามาเจอศอกซ้ายศอกขวาครับหน้าสะบัดเป็นลำตัดเมฆประยูนนะครับแต่ว่ายังไม่ทิ้งตัวเจอเข่าขวาของก้องโพชัย
โอ้โหก็ทนเหลือเกินครับนักชกจากสปป.ลาวรายนี้ครับ ต้องปรบมือให้เลยครับยางดำอัดต่อปลายยกแล้วครับ
โอ้ครับที่เบนยูครับมาดูจังหวะสับสับศอกขวาครับเอาศอกซ้ายคืนมาครับก้องโพชัย สับศอกขวาครับเอาศอกซ้ายครับโอ้โหมีทุกอย่างมีครบเลยนะครับ
โโอ้โหดูครับซัดกันแบบไม่มีหยุดกันเลยครับตอนนี้เรี่ยวแรงก็อาจจะแผ่วๆไปบ้างแต่ว่าก็ยังไม่หยุดออกอาวุธครับอ้าวมีฮึดขึ้นมาอีกครับปลายยกของก้องโพชัยก้องโพชัยฮึดขึ้นมายางดำรับรับเยอะเอามีโต้บ้างมีโต้เหมือนกัน
ศอกซ้ายศอกขวาคือมาเจอศอกขวาของยางดำมาดูฮะโอ้โหบ้าบ้าเลือดจริงๆครับเอาหมัดมาหมัดคืนเข่าขวาของยางดำครับก้องโพชัยเจอเข่าขวาของยางดำเข่าขวาเข่าขวาแม่พอเวลาโดนเข่า
หวังจริงๆครับไม่ผิดหวังจริงๆครับเอายังไม่หยุดครับอ่ะชุดปลายยกปลายยกยางดำออกมาถอยครับเจออาวุธของก้องโพชัยครับเสียบเข่าครับโอ้โห
โอ้แต่ว่าในครับเสียบขวาเสียบซ้ายครับและก็เข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง
เอาไปก่อนเจ็ดร้อยครับหมดยกสุด้ท้ายครับ
โอ แล้วดูฮะน่ารัก
โอ้โหขออนุญาตปรบมือให้เลยครับสุดๆจริงๆ
เออไม่ต้องขออนุญาตครับปลบได้เลยครับปลบได้เลยครับแฟนมวยทางบ้านด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะอย่างที่บอกครับ ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะไฟนี้ต้องจดจำ
ใช่ครับแล้วต้องต้องแล้วต้องได้ไปต่อฮะ
ทั้งคู่เลยครับ โอ้ชื่นชมทั้งคู่ครับโอ้โหนี่ฮะศอกครับ โอ้โหแต่ว่าจังหวะยัดเข่านี่โอ้โหลำหนักๆลำใหญ่ๆ ของยางดำนะครับจัดให้ครับ นี่ฮะจังหวะศอกศอกอีกทีครับ โอ้โหแหมคู่นี้บอกว่าไปแล้วก็ได้ลุ้นโบนัสทั้งคู่เหมือนกันนะแต่ว่า
มีโอกาสมีโอกาส